One two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ 7.85 ครับอยู่ที่ 1430.40 ครับมูลค่าการซื้อขาย นี่เหรอ
ใช่
ทำไมน้อยจัง 18,000 ล้านบาทเหรอ
ใช่
ใช่เปล่าวันนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับพักตัวต่อเนื่องครับหลังหลุดแนวรับแรกเผชิญแรงขายหุ้นใหญ่กดดันอ๋อแน่นอนครับ
โอเค
แนวรับ ตรงนี้ครับ1420ครับลดลงเนาะเมื่อวาน 1430
ใช่ อ่ะ
แนวต้านจะเป็น1440ครับ บทวิเคราะห์จาก Infocase นะครับ
ต่างชาติขายออก 89 ล้านบาท กองทุนขายออก 891 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 356 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 624 ล้านบาท
ตัวที่1ครับ ตอนนี้วอลลุ่มเบาค่อนข้างซิ่งแต่ว่าน่าสนใจตรงมีแบงเกอร์เนาะ
อ่ะ
UV ครับ
UV ราคา 1 บาท 68 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนิดนึง แนวรับเป็นแท่งวันนี้ แนวรับจะเป็น1.60 บาทครับ ต้านจะเป็น1บาทมันมี1.71 บาท
อ่ะ
แล้วก็มีต้านถัดไปจะเป็น1.77 บาท ครับ Time frame 15 นาที ไม่มีอะไรครับมีวอลลุ่มเข้านิดหน่อย
โอเค
ครับ
UV เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 58 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 78 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 88 สตางค์ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับเนาะเปิดที่1.60 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่1.71 บาทลงมาปิดที่1.68 บาท ตรงนี้ต้านสำคัญจะเป็น1.70 บาทเนาะเบรกขึ้นไปแล้วแล้วก็หล่นลงมานะครับแล้วก็
ใช่
EMA 200 ครับ1.82 บาท สตางค์ RSI 58.33 ครับวอลลุ่มซื้อเข้า 1.3 ล้านขายออก 900,000 ATC 200,000 ครับ
ส่วนงบของ UV มีกำไรค่ะ
ขอไปดู Time Frame Week ให้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละNVDR 16 ล้าน
อ่ะ
ตัวต่อไปครับ CZ
CZ ราคา 8 บาท 65 สตางค์บวก 50 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้หายไปแล้วนะใช่ไหมครับแล้วก็พักตัวนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
อาจจะเด้งขา B แล้วลงต่อก็ได้นะครับ แนวรับจะเป็น8บาท15 สตางค์นะครับ ถ้าหลุดคือจบนะ
ค่ะ
ครับต้านจะเป็น 8บาท85ใช่ไหมไม่ใช่9บาทต้านจะเป็น9บาทครับถ้าเบรกได้ก็10บาท
โอเค
ค่อนข้างซิ่งนะครับ time frame 15นาทีไม่มีอะไรครับ
โอเค CSET เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล อันนี้ week นะ
จ้ะ
มี value ระดับอยู่ที่ 1,100 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 40 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 15 สตางค์ค่ะ
กราฟ time frame week และ time frame day ไม่ค่อยสวยเนาะก็คือพักลงมาเนี่ย ถ้าหลุด 7.69 ป่ะ ตรงเส้นเหลืองเนี่ยก็เลยเสี่ยงนะครับ
อ่ะ โอเค
เปิดที่8บาท25ครับขึ้นไปสูงสุดที่8บาท75แล้วก็ลงมาปิดที่8บาท65สตางค์
อันนี้ก็เบรกไปทุก EMA แล้ว
ครับ
RSI 62.12 volume ซื้อเข้า 76 ล้าน ขายออก 50 ล้าน ATC 7 ล้านค่ะ ส่วนงบของ CSET มีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปนะ
ค่ะ
NL
NL ราคา 1 บาท 19 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น1บาท10สตางค์ครับ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่
ต้านจะเป็น1บาท40ครับ39หรือ40 1บาท39หรือ40ประมาณนี้นะครับ
โอเค
ต้านนะครับ time frame 15นาที ไม่มีอะไรครับ
NL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 10 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 40 สตางค์ค่ะ
เปิดที่1บาท20ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท40แล้วก็โอ้ น่ากลัวจัง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ลงมาปิดที่1บาท19ครับอันนี้ก็ EMA ขึ้นไปแล้วเบรก EMA 89ไม่ได้
อ่ะโอเคค่ะ
1.43 แล้วก็หล่นครับ
ต่อจากนี้หนูเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
RSI 45.08 volume ซื้อเข้า 2.3 ล้าน ขายออก 4 ล้าน ATC 500,000 ส่วนงบของ NL มีกำไรค่ะ แล้วก็
NL มีข่าวนะ
ใช่ นี่ค่ะว่า
พุ่ง 9.73% คว้างานใหญ่ศูนย์สร้างศูนย์มะเร็งมอเทคโนโลยีสุรนารีเฉียด900ล้านบาทครับ
โอเค
อันนี้ครับข่าวจาก InfoQuest นะครับ
โอเค
เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับตัวนี้โอเคไหม
ค่ะ โอเค
ครับ ตัวต่อไปครับ NCL
NCL ราคา 48 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ
แนวรับน่าจะเป็น 44 สตางค์
อ่ะ
นะครับถ้าหลุดคือ ไม่น่าหลุดหรอกเพราะว่ามีแบงเกอร์เข้า2วันวันที่8พฤศจิกายนนะครับแล้วก็วันนี้ดันตัวเบรก ต้าน
อ่ะใช่
45 ครับแล้วก็ แนวต้านต่อไปจะเป็น51สตางค์ครับ Time Frame 15 นาที ก็ไม่มีอะไร
NCL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัท ขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 43 สตางค์ แนวต้าน 53 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 58 สตางค์ค่ะ
ทรงกราฟเขาสวยนะครับ
เปิดที่ 45 สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ 51 สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ 48 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ยืนอยู่บน EMA 89 ที่ 48 สตางค์ แล้วก็เราไปเบรก EMA 200 ที่ 66 สตางค์ค่ะ RSI 57.82 volume ซื้อเข้า 9.3 ล้าน ขายออก 7.9 ล้าน ATC 700,000 ค่ะ ส่วนงบของ NCL ขาดทุนค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ลุ้นกลับนะครับ iRoyal
iRoyal ราคา 3 บาท 72 สตางค์ บวก 20 สตางค์ค่ะ
นี่น่าจะหาฐานเจอแล้วเนาะ ใช่ไหม
ใช่ฐานอยู่ที่ 3 บาท 50
อันนี้ป่ะ
ใช่ ถูกต้อง
เสี่ยงเหมือนกันนะแล้วก็เด้งขึ้นไป 20% 20 สตางค์
20 จุด สตางค์
ครับ แนวรับนะครับ3.50 บาท แนวต้านแรกจะเป็น3.78 บาทครับเพิ่งยกตัวนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นหุ้น52วิโลใช่ป่ะหรือว่ายังไงไม่มั่นใจเพิ่งลงตลาดอ๋อ
เขาเพิ่งลงตลาดแล้วก็เพิ่งหาฐานเจอแล้วก็เด้งขึ้น
ครับต้านถัดไปจะเป็น3.86 บาทครับ Time Frame 15 นาทีก็มี volume เข้าท้ายตลาดทำให้เขา ดูน่าสนใจว่าจะกลับจริงหรือเปล่านะครับสำหรับไอโรยัลครับ
โอเค iRoyal เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการทางด้านวิศวกรรม ภาพรวมบริษัท มีกำไร แต่ไม่มีปันผล มี value ใช่
เพิ่งลงตลาดเลยไม่มีปันผล
มี value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 62 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 82 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 94 สตางค์ค่ะ เปิดที่ 3 บาท 54 สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 78 แล้วก็ลงมาปิดที่ 3 บาท 72 สตางค์ค่ะ เป็นหุ้นใหม่เพิ่งลงตลาดยังไม่มี EMA RSI 13.33
ลุ้นกลับ จะกลับไหมแค่นั้นเองครับวอลลุ่มซื้อเข้า
ใช่
1.3 ล้านขายออก 1 ล้าน ATC 200,000 ครับ
โอเค ส่วนงบก็มีกำไรค่ะ เพิ่งลงตลาดนั่นแหละ
หมดข่าวหมดหุ้นครับ
มีหุ้น Big Lot เข้า ก็คือ นี่ LH 562 ล้านบาท แล้วก็มี BBL
LH นี่เหมือนเป็นธนาคาร
ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์หรอ
เหรอ ไม่มั่นใจ
แล้วก็มี
Land and House
BBL CPO มี CPT 95 ล้านบาท RS 28 อืม
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
มีตัวไหนน่าสนใจสำหรับพ่อนะ
ค่ะ
จะมีตัว CPT อ่ะ CPT ที่มี
อ่า
95 ล้านตรง 1 บาท สำหรับราคาต่ำนะ
อ่า โอเคค่ะ
ตัวอื่นก็ยังไม่น่าสนใจ
โอเคค่ะ
ยกเว้น LH นะครับ
โอเค5 บาท 50
50 โอเคครับ หมดข่าวหมดหุ้นเนาะ
ค่ะ
โอเคครับอ้นสิ่งนี้ไทยโชคดีวัน
พฤหัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ